นี่นะมันมีวิธีการดันคลิปแบบนี้นะเธอ เธอลองไปเปลี่ยนปกดูสิ เธอลองไปเปลี่ยนชื่อคลิปดูนะ เธอลองไปใส่ End Screen เพิ่ม เธอลองไปทำ เพลย์ลิสต์ เพิ่ม แบบนั้นน่ะ ถ้าเพื่อนไปทำเพิ่ม เพื่อนจะได้ยอดวิวค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนี่คือการแนะนำให้เพื่อน ปังอย่างต่อเนื่องค่ะ พี่ไม่กล้าดูคลิปตัวเอง ลูกๆและสามีก็ไม่ดูคลิปพี่ <laughs> ไปด้วยแล้ว ฟังนะคะทุกคน ถ้าเราทำพฤติกรรมอะไรบ้างที่เราดูคลิปตัวเองไม่ได้ มันมีกูรูในการทำช่อง YouTube นะคะ แนะนำให้เรานะไปเปิด เพลย์ลิสต์ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ 4,000 ชั่วโมง แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยมาดู เพลย์ลิสต์ เรา เวลาเราไปดู เพลย์ลิสต์ นะคะ เพลย์ลิสต์ มันจะเล่นต่อเนื่องค่ะ วันยกตัวอย่าง เพลย์ลิสต์ ของวันเองเรื่องการตั้งค่าช่อง YouTube ที่วันวางไว้ใต้คลิปเนี่ยนะคะ 30 เพลย์ลิสต์ ถ้าเราไปเปิดดูคลิปที่1แล้วเราแอบหลับค่ะ YouTube มันจะรันระบบไปจนถึงคลิปที่ 30 ทั้ง 30 ที่เราดูจบวันอาจจะได้มา 1,000 ชั่วโมงสมมุตินะ เนี่ยค่ะ คือวิธีการที่ทำไม่ได้ คือเราไปนั่งดู เพลย์ลิสต์ ตัวเองทุกคน ตัวเราเอง หรือเครื่องลูก เครื่องสามี เปิด เพลย์ลิสต์ เราในเวลาใกล้เคียงกันนะทุกคน แล้วเปิดให้ยาวไป แล้วสิ่งที่เราได้คือชั่วโมงสะสม 4,000 ชั่วโมง แบบนี้เรียกว่าโกงค่ะ เรียกว่าไม่บริสุทธิ์ใจค่ะ แต่ถ้าสามีเราชอบมาก ดูคลิปเราแล้วก็ชอบด้วย ดูได้ไหม ดูทุกวัน ดูได้ค่ะ แต่สามีต้องคอมเมนต์ด้วยนะคะ ดูแล้วก็คอมเมนต์ด้วยบางคลิป ดูแล้วก็กดไลค์ให้ภรรยาด้วยบางคลิปนะคะ เดี๋ยว YouTube รู้เองค่ะว่าคนนี้เป็นสามีนะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าสามีและลูกของเราไม่มานั่งดูคลิปเราทั้งวันทั้งคืนแน่ อะไรก็ตามที่เขาทำแบบผิดปกติ อันนั้น YouTube จะจับได้ตลอดนะคะ แต่ถ้าเขาดูบ้าง เดือนหนึ่งดูสัก 2-3 รอบ หรือตัวเราเองดูคลิปตัวเองได้ไหม ถ้าเราดูแบบบริสุทธิ์ใจ วันเคยแนะนำการดูคลิปตัวเองก็คือไปตอบคอมเมนต์ใต้คลิปตัวเองค่ะ เปิดคลิปตัวเองเล่นแล้วเราก็ตอบคอมเมนต์ค่ะ YouTube จะดูพฤติกรรมว่าในขณะที่เราเปิดคลิปตัวเองเราทำอะไรอยู่ แต่ถ้าเราเปิดคลิปตัวเอง แล้วเราไปซักผ้า แล้วเราไป ล้างจาน แล้วเราไปถูบ้าน เราไม่ได้อยู่หน้าจอ เราไม่มีการกดแป้นคีย์บอร์ด เราไม่มีการกดข้ามโฆษณา เราไม่ทำอะไรเลยหน้าจอเราอะ เราเปิดคลิปตัวเอง แต่เราดูไหม เราดู เราอยากรู้บ้างว่าคลิปเรามีข้อควรจะปรับปรุงตรงไหน ทุกคน เราตัดต่อคลิปได้ด้วยตัวเอง เราจะรู้ว่าคลิปตัวเองเนี่ยวางฉาก1ฉาก2ฉาก3ฉากไหน นั่นคือการดูคลิปตัวเองครั้งที่1 ตอนที่เราตัดต่อ แล้วพอเรามาใส่แปลภาษา เรามาดูคลิปตัวเองอีกเป็นรอบที่2 YouTube ก็รู้แล้วเนี่ย คุณดูคลิปตัวเอง อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะ แล้วเราก็มาเปิดคลิปตัวเองอีกรอบที่3 เพื่อที่เราจะไปล้างจานถูบ้าน เราหลอกระบบไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเรา เปิดคลิปตัวเองแล้วเราตอบคอมเมนต์ใต้คลิป เราทำได้ แล้ววันนี้เราไปเปิดคลิปตัวเองวันนี้คือเราทำงานด้วย เรา ตอบข้อความด้วย เราตอบไม่จบอะเรามาเปิดคลิปตัวเองเป็นรอบที่2ในวันได้ไหม ได้ค่ะ เราเปิดคลิปตัวเอง10รอบก็ได้ มันอยู่ที่เจตนานะคะ ก็คือเราเปิดเพื่อที่จะตอบข้อความ เหมือนวันนะคะ วันก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ไม่เห็นวันมีผลกระทบอะไรเลยค่ะ เพราะเรามีเจตนาอะไร การดูคลิปตัวเองเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง ไม่ได้ทุกคน ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เพราะ YouTube จะจ่าย 1 เหรียญจาก 1,000 วิวต่อ 1 เดือน คุณคิดว่าคุณดูคลิปตัวเองถึง 1,000 วิวไหมคะ คุณคิดว่าคุณจะได้ 1 เหรียญไหมคะ ไม่ได้ค่ะทุกคนเราอย่าไปคิดเยอะ ดูคลิปตัวเองไม่เป็นอะไรเลยนะคะ อยู่ที่เจตนา แต่ถ้าเราเปิดคลิปตัวเองแล้วปล่อยให้โฆษณาเล่นไป ไม่มีการกดข้าม ไม่มีการคอมเมนต์ ไม่มีการเขาเรียกว่า engagement ไม่มีการส่งผลตอบ ส่งพฤติกรรมในการที่เราดูคลิปตัวเองเลย อันนั้นน่ะคุณจะโดนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวพี่ตุ้ย เปิดดูคลิปตัวเองได้ค่ะ เปิดด้วยคอมเมนต์ด้วย อันนี้วันแนะนำนะคะ แล้ววันก็ทำวิธีนี้ค่ะ เปิดดูคลิปตัวเองแล้วคอมเมนต์ด้วย แต่เจตนาคือเราไปดูคลิปตัวเองหรือเปล่า เปล่า โอ๊ย แค่ตอนตัดต่อดูคลิปตัวเองก็เบื่อแล้วทุกคน แต่ที่วันเปิดอะ เพราะว่าวันน่ะไปตอบข้อความใต้คอมเมนต์ เดี๋ยววันจบคลิปนี้นะคะ วันพาไปดูนี่คือเทคนิคของวันสิ่งที่